สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แนนออนทัวร์ วันนี้กำลังจะไปเช็ค ความพร้อม กำลังจะไป งาน นี้ช่างส่วนตัวครับกำลังเช็ค น้ำมันเครื่อง
น้ำมัน
น้ำมันหมดน้ำมันเครื่องปกติ
เติมน้ำครับ เริ่มต่อไปแล้วก็เติมน้ำ น้ำมาน้ำเราก็จะตกขึ้นไปข้างบน ลำบากนิดนึง น้ำแห้งครับผมอันนี้น้ำที่เราใช้ก็ จะเป็นน้ำบริสุทธิ์จากเทือกเขาแอล เข้าไปเลยครับน้ำสองลิตร นี่ครับสังเกตน้ำในเครื่องปั่นจะเป็นสีเขียวนะครับ จะเป็นน้ำแร่จากเทือกเขาแอล น้ำแพงครับน้ำลิตรละแสน
เต้นอะไรบ้าหรือเปล่าวะไอ้ชาย
ตอนนี้รอช่างหนึ่งมาทำสีให้ไม่มาสักทีครับ นี่ รอคิวไม่ยอมว่างเลย ไม่ว่างสักที แต่ตอนนี้ร้อยยี่สิบห้าครับ เพิ่งจะปิดเครื่องเมื่อต้นปี โดนไปสี่หมื่นกว่าบาท ดูเครื่องในเป็นไงครับเครื่องใน เครื่องในไม่มีอะไรครับ ปั่นนิ่งๆ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูนะจอดไว้นานแล้วจะติดหรือเปล่า โอ้ นี่เครื่อง แน่นๆเลย เช็คความพร้อมอะ เครื่อง น้ำมันเครื่องหม้อน้ำ ยางเครื่องปั่น มาเปล่า ไป งานเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวให้ น้องหนึ่ง เป็นคนรันเครื่องครับ รอให้เครื่องนิ่งก่อนนะแล้วถึงจะปล่อยกระแสไฟ